ตัวใหญ่บ่ ใหญ่กว่าหมู่บ้านใหญ่กว่าหมู่บ้านใหญ่กว่าประมาณประมาณสองขีดสามขีด
ใส่พริกลงไปครับ หน่อย หอมครับข้าวคั่ว สวัสดีพี่น้องป้องไปครับมื้อนี้ครับ พบกับผมอีกแล้วครับ นายโอเอครับจากช่องนายโอเอสายลุย มื้อนี้เราอยู่แถวเซครับพี่น้อง แถวท่าเซคือเก่าครับมื้อนี้ มื้อนี้มีเมนูเด็ดครับก้อยปลา หาใส่ได้อยู่ครับบ่หันหนึ่งครับ เบ็ดตบฝรั่งสิคั่วปลาครับพี่น้อง บรรยากาศบ้านๆครับนี่ ไฮ่อยู่นาอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าครับพ่อแม่พี่น้อง ครับพี่น้อง เดี๋ยวสิคั่วอยู่ท่านี่นะครับ คั่วปลา น้ำจากธรรมชาติเลย ฟักปลาครับพี่น้องมัน ฟักปลาก้อยครับ ก้อยแซ่บๆครับอยู่น้ำไทยน้ำนา ครับเถียง หนาวครับมื้อนี้ลมเย็น ดังไฟพร้อม ประมาณจักโลมื้อนี้เด้
ปลาบ่
อืม
ปลารวมหรือปลาหยัง
ว่าตัวใหญ่
ตัวใหญ่บ่
อืม
ใหญ่กว่าหมู่บ้านใหญ่กว่าหมู่บ้าน ใหญ่กว่าประมาณประมาณสองขีดสามขีดดอก
ครับพ่อแม่พี่น้องครับ ฟักปลา ครับ ก้อยครับก้อยมื้อนี้ก้อยปลาครับพี่น้อง ก้อยปลาทีมงานคือเก่าครับ แต่ว่านี่เปลี่ยนสถานที่ครับ มาบักนาวครับ ดับแรกต้องมาความสุ่มไว้ก่อน
ไรบ่หลงเน่า
พออยู่พออยู่ดอก คั่นบานครับพี่น้องคั่นคั่น คั่นบักนาวกับเกลือครับใส่นำกันก่อน คั่นเป็นก้อนแล้วแล้วก็ นี่ครับ ก็แบะออกจักหน่อยครับ บาน เพราะว่ามันคั่นเอาบักนาวกับเกลือ ใส่พริกลงไปครับ นิดหน่อย หอมครับข้าวคั่ว ปลาครับนิดหน่อยเด้อพี่น้อง อืมเพราะว่าเราใส่เกลือแล้ว เดี๋ยวมันจะเค็ม ครับขาดบ่ได้ผงนัวครับชูรส ใส่ไปใส่หน่อยแซ่บหน่อยครับ
ไหน กูเป็นสเล็กกูแซ่
ครับเดี๋ยวผมสิคนมัน เรียบร้อยครับพี่น้องก้อยปลา เดี๋ยวสิแบ่งขัวครับบัด ขัวจักหน้อยครับ ก้อยปลาครับปลาเซ่เฮานี่นะครับ เดี๋ยวก็สิพากันไปนั่งกินอยู่ข้างเซ่นะครับมัน มาเฮ็ดอยู่กระท่อมซื่อครับ ครับก้อยปลา ก้อยปลาจอกปลาเก้งครับ แซ่บๆเด้อครับพี่น้อง มาบานครับพ่อแม่พี่น้องครับ ก้อยปลาก็เรียบร้อยครับ ครับ
ใจไม่ดับ ใจ
นี่ครับปลาตบเอาอยู่นี่ครับเห็นบ้านพี่น้องพุ่น เต็มกระสังครับ
มันเอา
นี่คือเก่าครับอยู่ฝายครับ ซ้ำหมู่บ้านนะครับพ่อแม่พี่น้อง ตบเบ็ดกับฟิชชิ่งทั้งผุนเพิ่นก็ลองมองครับพ่อแม่พี่น้องครับ ทั้งพี่ก็ทั้งตึกสะดุ้งทั้งวานแหครับ นี่ก็ได้พอกินครับพ่อแม่พี่น้องครับ เบ็ดกับสิบก็ลังนี่แหละ บรรยากาศริมลำเซครับ เดี๋ยวสิกินข้าวกินน้ำกันครับพี่น้องพักกินข้าวกินน้ำ พอกินข้าวเที่ยงนะครับจนมาบ่ายแล้ว นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ กินข้าวกินน้ำนำกันครับพักเที่ยงครับนี่นะครับวิธีคนซีดเบ็ด คนหาอยากหากิน กินตามมีตามเกิดครับน้ำทงน้ำหน้ากินหยังกระแซบ อันก็เจ้าพายเรือเพิ่นก็เจ้าก็สิกินข้าวในเรือครับ ส่วนมากลางเทื่อก็เจ้าก็นัดกันขึ้นบกกินนำกันคือกันกับพวกผมนี่นะครับ ตั้งเพิ่น อยู่เรือก็ได้เพิ่นนะ นะครับพี่น้อง ขอลาไปในบรรยากาศแนวนี้ครับกินข้าวกินน้ำกันครับ
นี่เบ็ดตกน้ำ นี่ จะร้อนเบ็ดเว้ย เดี๋ยวความร้อนทนมาก ตามซ้ายตามขวา
อื่นก็เขาไปประจู
ฮะ
เออเออก็อยู่
ไม่เป็นมั้ง